ค่อยแม่ลูกพี่น้องเพิ่นว่ามาแต่ลาวว่าซั่น ฟ้าลูกมันคืออ้วนดีแท้ ว่ามันเสียหัดข้อลูกมันอยู่บ่น่ะ
ฮัดข้องกันได้อยู่เลี้ยง
เนาะ ห้อยเป็นตะเลียงเลยห้องไฟแล้วห้องอ่อนห้อยเฟื่องบ่ พี่น้อง แม่ลูก
เอามงคลมาเลย
ลูกเต้าบ่ลูกอันนี้
จักเป็น
โอ้ เพิ่นว่าลูกเต้าว่าซั่น เป็นตะเลี้ยงอยู่ค่อย ขายใหญ่ดีอยู่
อะไรเลยตัวนี้ล่ะ เจ้าของตลาดอยู่นี่
บ่ของตลาด ถ้าได้ราคาเพิ่น
เปิดไว้45,000ครับ
45,000ลูกแรกเพิ่นบ่นี่
ลูกตัวที่สองครับตัวที่สามค่าท้องสมอีกแล้วสมสร้างอุดรอีก
โอ้สมในท้องนี่สร้างอุดรได้ยังมือแล้ว
ได้2 เดือนกว่าแล้ว
ไป2 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
ลูกยังตัวนั้น
ลูกได้4 เดือนแล้วครับ
ลูกมันลูกไผ
ลูกสร้างคือกันครับ
โชคสร้าง
เพราะว่าบ้านหนองรักสร้างเขาสม
โอ้พอบ้านน้องรักสร้างเพิ่นว่ามีสร้างมันบ้าน
มีสร้างหาตัวเด้อใครสนใจไป
บ้านมีสร้างเพิ่นว่าเลยสมสร้างไว้สร้างอุดร
แมน
ราคา40,000
45,000ครับ
40
ต่อรองได้ใกล้
45ต่อรองได้พี่น้อง
ก็ไปได้
เพิ่นว่าส่งฟรี
มาเลเซียสิงคโปร์
ไปจ้างเอา
ทั้งนี้กับประเทศจีน
ราคา45ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อห้อยเฟื่องเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเบอร์
087
087
255
255
1017
1017พี่น้องครับผม
สนใจทักมาโลด
เป็นควายแม่ลูกพี่น้องเป็นตะเลี่ยงมีเด้ ราคา45เพิ่นว่า
เอาแต่กระเทย
ต่อรองเอาต่อรองเอาพี่น้อง
เป็นผู้สาวเองดี
เป็นแม่ลูกเพิ่นว่าลูกสร้างว่าซั่น
แม่ลองลงมานี่
ค่อยเถิกหน่อยดิ
หน่อย
เป็นตู้บ่ ค่อยเขาอยู่เนาะ เท่าได้ราคาเพิ่น
15,000
500
15,000ราคาห้อง ราคาต่อได้สิได้ทางมวยเนาะ
ร้อย
ฮะ
ก็หลักร้อย
ต่อได้หลักร้อยบ่นี่
ต่อหลักพันเพิ่นบ่ให้อยู่เลย
เพิ่นว่า15,000ว่าซั่นให้เพิ่นเท่าไหร่ล่ะ
8,000
ให้8,000ล่ะหวยคือให้หลายแท้
บ่ให้หลายเด้อบ่ให้เด้อ5,000น่ะ
โอ้ย
อย่าเราเตะ
เพิ่นว่า15,000พี่น้อง เป็นควายเถิกเจ็ดพ่อพันธุ์ได้บ่
ได้หมด
ได้ดอกมันควรเนื้อ
บ่ได้เนาะมันก็เสื่องเปลี่ยนกับมันใหญ่มันก็เสื่องเปลี่ยน
ใหญ่มากก็เสื่องเป็นที่เก่าเนาะ
มันไปสิไปเอาไปเสื่องแนวนี้
โอ้ยมันเสื่องควายคออยู่ของเนาะ
โอ้ยเสื่องของเจ้าของเอาเนาะไปเสื่องพื้นที่สิเนาะ
ขายม่านเนาะเสื่องขายม่าน
เสื่องพื้นเขาปรับเป็นแนวนี้เนาะ
โอ้ยปรับแล้วเสื่องควายคอยก็ปรับเลย
เออ เพิ่นว่าอยากได้15,000ว่าซั่นแต่ว่าต่อได้หลักร้อยเนาะ
ก็ได้หลักร้อย
หลักร้อยพี่น้องห้องห้อยพิษนี่เนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเบอร์
063
063
261
261
2986
เพิ่น8,000พุ่นเด้
2986เนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง
ตรงฟรี
เป็นแม่ลูกบ่แม่ลูกบ่
ไปยอมว่าแม่เจ้าของ
โอ้ <laughs> แม่ลูก นี่พี่น้องแม่ลูก ลูกแม่ยังดีเนาะ ลูกแม่ได้เพิ่นว่า นั่นลูกแม่ แม่มันนี่สูง120เนาะ ฮอด120บ่ ความสูงมันไหม ฮอดจะเนาะ ความสูงฮอด120บ่
โอ้ยจักหอดบ่หอดบ่ได้แทกเบิ่ง
เนาะ บ่ได้วัดมันก็ประมาณตี120นี่ละ แม่ลูกนี่อยากได้เท่าใดก็ราคาเปิดไว้25เพิ่นว่าเปิดไว้25พี่น้อง
ลูกมันสิขายอยู่10,000
ลูกนี่ขาย10,000แม่นี่15เนาะ รวมแล้วเป็น25สองตัวนี่ เป็นตะเลี้ยงอยู่พี่น้อง ราคานี่ต่อได้เนาะ ต่อรองเอาพี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกแรกบ่
ลูกสองแล้วล่ะ
โอ้ลูกตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ลูกแม่ได้เหรอพี่น้อง ราคา25,000ราคานี่ยังสิต่อได้อยู่เพิ่นว่า ของห้อยหยังก็
ห้อยเติง
ห้อยเติงเนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
061
061
097
097
1282
1282พี่น้อง
อันนี้ได้กล้วยโทรมา
อยากโทรมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ติดต่อ
ติดต่อเอาพี่น้องเพิ่นว่าสิลดให้ดอกว่าซั่น
รอดสว่างของคนนี่ส่งฟรีโลด
แถวพังโคนนี่เนาะส่งฟรีเนาะ
ไปว่านอนกับไป
ว่านอนกับ
พอนอนก็ส่งคือกันล่ะพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเลย
ไก่เด้ว่านอนนี่บ้านกกองนี่นะ
เพิ่นว่ามีแต่ของถูกๆมื้อนี้อันนี้ก็แม่ลูก
ครับแม่ลูกแม่เบิดอยู่นี่
แม่ลูกลูกจักตัวเลยแม่นี่
ลูกก็สิบ่สองหรือบ่
ลูกสองเนาะ อันตัวนี้ก็ลูกคนบ่ตัวนี้
บ่ครับบ่แม่น
คนละคอกคนละตัวพี่น้องแต่ว่าตัวนี้แม่ลูกกัน ลูกสอง แม่นี่สิสูงเท่าไหร่ฮึ
สิบ่126นี่
125 26นี่เนาะ
ครับ
แม่ลูกนี่เท่าใดราคาเพิ่น
17,000ครับ
พี่น้องหมื่นมอด20,000จ้ะพี่น้อง ราคา17,000หนึ่งแล้วตัวนั้นเด้บัดนี่
นั่น8,500ครับ
8,500พี่น้องตัวนี้ตัวแม่ให้กันเนาะ
ครับตัวแม่
นี่แม่สาวแม่นางน้อยนี่8,500อันนี้สองตัวนี่17,000ราคาห้องเนาะ
ครับ
ต่อรองอะไรอยู่อันดอนของเฮาบ่ดอนนั่น
บ่ครับ
บ่แม่นเนาะ ของเฮามีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ของห้อยมาด ผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามเอาเบอร์ติดต่อเบอร์
093ครับ
093
127
127
5737
5737พี่น้องเป็นแม่ลูก ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นว่า 8,000 ว่าซั่นนี่พี่น้อง ควายนี่สูงประมาณ124 25นี่แหละ ราคานี่ต่อได้พี่น้องต่อรองเอา หมื่นบ่ล่ะ 9,200บักเก้าเจริญปลอมนี่ <laughs> เก้าเจริญปลอมของหอยวิขายแล้วพี่น้อง เมื่อนั้นห้อง 10,500บ่ได้ขาย มาขายมื้อนี้9,200นี่พี่น้องตัวละ 9,000 ควายเถิก เพิ่นซื้อกันในตลาดนี่แหละราคาเพิ่นซื้อขายกันบ่แพงดอกพี่น้อง เพิ่นว่าแม่ม่าน แม่ม่านน่ะหมายถึงแม่ท้องเนาะ
แม่ท้องครับ
แม่ท้อง บ่แม่นม่านหลายเด้อพี่น้องม่านน่ะคือท้อง แม่ท้องท้องจักเดือนแล้ว
ประมาณ6 เดือนกว่าครับ
สมยังไว้
พระเจ้าสมพอพันธุ์ครับ
สมพอพันธุ์ไว้เนาะ เพิ่นว่าม่าน6 เดือนสมพอพันธุ์ไว้สูงเท่าใดแม่เพิ่น
130บวก
130บวกๆเลยเนาะลูกจักตัวแล้วฮะ
120บวกอยู่นะครับ
ลูก120กว่าเนาะ
โอ้ยมัน835
เนาะ130
ได้ลูกจักตัวแล้ว
ลูกสองตัวครับ
ลูกสองตัวเนาะ
ครับผม
สามในท้องนี่เนาะแม่น ราคาเปิดไว้หลายปานใด
เปิดไว้21,500ครับ
21,500พี่น้อง ราคาเปิดราคานี่ต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับผม
ต่อรองได้พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามมาเด้อพี่น้องเด้อห้อยล้านเนาะเบอร์ติดต่อครับเบอร์
087ครับ
087
218
218
6052ครับ
6052พี่น้อง เป็นตะเลี่ยงอยู่ดอกพี่น้องแข้งขาเพิ่นก็ดีอยู่ เพิ่นว่าม่านเรียบร้อยพี่น้องสมให้เรียบร้อยแล้ว5-6 เดือนแล้ว ราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ กล้วยแม่นางพี่น้อง
เออลูกเจ้าเหินฟ้า ลูกเหินฟ้าครับ
ลูกเจ้าเหินฟ้ามีใบพร้อม
เดี๋ยว
โอ้พี่น้อง
ใบทั้งใบเกิดทั้งใบทับละ
โอ้ทับเรียบร้อย
ทับแล้วทับไปเดือน2 เดือน
เป็นลูกเจ้าเหินฟ้านี่พี่น้องอันนี้ใบเกิดเพิ่น ตัวนี้ใบทับเพิ่นทับยังละใบ
ทับของเสียที่ชุมแพ
นี่ เจ้าอุ้มเงิน ซุ่มแพ้พี่น้องได้ยังมือละทับไป
อ๋อวันที่เท่าไหร่ผู้เนี่ยอยู่ในใบเขา
สมตั้งแต่วันที่23 กุมภา
ได้เดือนกว่าๆแล้ว
เนาะเดือนกว่าแล้วพี่น้อง
เดือนกว่าที่เขา2 เดือน
ผ่านรอบแล้วเนาะ
เออ
เป็นแม่สาวแม่นาง นี่พี่น้อง แม่สาวหน่อยสาวใหญ่เตือว่า เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ราคาเท่าไหร่เราห้องไป
ห้องไว้30,000
เพิ่นว่า30,000พี่น้อง
อยากได้ซื้อๆดอก
อยากได้ซื้อๆเนาะ30,000นี่เนาะราคาห้อง
คันว่าตัวทรงวัด200 กิโล
เพิ่นว่าหันบ่ต่อนี่ส่ง200โลว่าซั่น ราคา30,000น่ะ
โยนถือให้ยังว่าอยู่เนี่ย
เนาะอันแม่ลูกนี่เด้บัดนี้
แม่ลูกห้องไว้13,500
อันนี้13,000ลูกแม่บ่
ลูกเถอะ ลูกแม่
ลูกเถิกลูกเถิก
ฮะ
13,000เนาะ
เออ13,500
13,500ว่าซั่น
ต่อกันได้อีกเบิด
เพิ่นว่าต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ของหอยเตี้ยซุ่มแพ้เนาะ
แม่น
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
87
087
228
128
228
228
1037
37ยังก็
1037
1037พี่น้อง แก้วส้มแพ ผู้ใด
ค่าคุยคุยแม่คุยขนาดแต่ค่าทับก็4-5,000แล้ว
ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามมาต่อรองนะเพิ่นพี่น้อง แม่ลูกว่า 13,500 ว่าซั่น ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาตังค์มาให้ง้อยจังเลยนะมัน
มันปินดากก็หาข่อย
หลายแนวคนก็ได้
ขายไปเลยนะ
ตัวนี้18,500นี่ครับนี่นะ
18,000
ครับนี่นะ
โอ้ 18,500พี่น้องบ่ถึง 20,000
ครับเนี่ย
ราคาห้อง
แมนครับยังต่อได้อีกเล็กน้อยเด้อตัวนี้
ยังต่อได้อีกสมยังไว้
18,500นี่ถอย
สมไว้แล้วไป
สมแล้วครับสมแล้ว
สมแล้วเนาะมันได้ลูกจักโตเหรอ
ได้ลูกสามเลยนี่
โอ้ลูก
สามกระท้องนี่ละ
สามในท้องเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าสามในท้องราคา 18,000
18,000ซื้อนี่แหละครับนี่แต่ว่าต่อได้เล็กน้อย
ราคานี่ต่อรองได้พี่น้อง
เบิ่งเลยครับ
นี่ ควาย 18,000พี่น้องแม่ควายคักๆนี่เด้อ ราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับต่อได้
อันบักพอพันนี่เด้อสัน
บักพอพันนี่เปิดไป22ครับนี่ยังต่อได้คือเก่า
โอ้ตัวนี้เศร้าซอง ราคานี่ต่อได้ลูกบักยังหึ
โอ้ยเขาเจ้าก็ว่าลูกบางหน้าบางทีแหละแต่ว่าเขาก็บอก
บ่ต้องว่าบักมันเนาะ
แนวซื้อมันครับเนี่ย
เบิ่งเอาโลดพี่น้องบ่ต้องหาพอมันดอก
ถอยถอย
แต่ว่า
เห็นไหม ถอยคันนี้
เนื้อหลายอยู่ เนื้อแน่นๆเลย เฮ็ดพอพันธุ์ก็ได้ผู้ใดเฮ็ด ราคา22เนาะ
ครับต่อได้อีกครับนี่
ราคาต่อรองได้พี่น้องห้องห้อยโลดดงเย็นเนาะ
ห้อยโลดดวงเย็นแล้วครับนี่
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
098
098
440
440
0821
0821เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง
แล้วประกันขาโถก
เมม่านประกันท้อง
ประกันขาโถกกับของเจ้า
มันได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกตัวนึง
ลูกแรกลูกที่สองในท้องนี่เนาะ ประกันท้องให้เนาะ
ประกันท้องเลย
ประกันท้อง ประกันท้อง ราคาเท่าไหร่ล่ะ
ราคา18,500
18,500
18,500
เอาบ่ฮอด 20,000 ตัวนี้
บ่ฮอดเลย
โอ้ง่วง
ไปตลาดนะ
ควาย
ควายดีพอ
ควายเลี้ยงพี่น้อง แต่ว่าม่านแล้ว
มาแล้วประกัน
ประกันท้องให้แต่ว่าราคา 18,500 อันดอนนี่เด้อสัน ดอนนี่แม่นบ่ฮอยตี
แม่น
เท่าใดแม่นดอนนี่
แม่ดอนน่ะ15
เอายังถือกว่านี้อีก
ม่านเด้อ
โอ้ยม่านคือกันพี่น้อง อันนี้ก็ม่านคือกัน ม่านแก่กว่าตัวนั้นเนาะตัวนั้น18 ตัวนี้15พี่น้อง
ห้อง
เป็นควายดอน
ห้องมิน
เพิ่นว่าราคานี่ราคาห้องไว้ซื่อๆต่อได้อยู่ แต่ว่าหันต่อได้บ่หลายเนาะ
จะส่งไก่บ่ไปนะ
ส่งไก่บ่ไปเนาะแถวฟังโคนแถวสว่างนี่ไปเนาะ
ไป
เบอร์ติด
ไปโย
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
084
084
393
393
5164
5164พี่น้อง
ครับ
ตัวละ15ตัวนี้10ตัวนี้18เนาะ
18,500ตัวนี้
18,500ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง
โอ้ย